สำหรับใครที่คิดจะเลี้ยงไก่ไว้เป็นอาหารนะดูของเราไว้เป็นตัวอย่างนะ เราได้ไก่ตัวผู้มานะคะ สีอันนี้พี่สาวกับป้ายกให้ เราก็เลยไปหาเมียให้มันซึ่งเป็นไก่ไข่แล้วก็แบบ แบบเราอะธรรมดาไม่ได้อยากได้ไก่ไข่สีขาวก็เลยเอาเล็กไวท์ฮอนมา แต่อันนี้เป็นเล็กไวท์ฮอนด่างนะเอามาสองตัวสองตัวหนึ่งพันบาท จากนั้นเนาะก็แบบเขาก็แถมตัวผู้เล็กไวท์ฮอนด่างให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ลูกไก่อีกสองตัว พอได้มาปุ๊บยังไม่ได้เตรียมกรงเลย ตอนนั้นอยู่ในสุ่มอยู่ หลังจากนั้นก็มาทำกรงไก่เตรียมไม้ทำอะไรอีกก็หมดไปประมาณพันสองกว่ากว่าเกือบพันสามเลยมั้ง ก็ไปซื้อกระปุกใส่อาหารนะกระปุกใส่น้ำกระปุกละยี่สิบบาท กระปุกใส่อาหารสามสิบห้าบาทสามกระปุก อาหารเม็ดไก่ ต้องเป็นอาหารเม็ดไก่ไข่เท่านั้นนะจ๊ะกระสอบละสี่ร้อยบาท อันนี้แบ่งซื้อมาทีละครึ่งกระสอบสองร้อยบาท เลี้ยงมาแล้วสองสามเดือน ทุกวันนี้ไม่ได้กินไข่สักฟองเลยจ้า ไม่ได้กินแถมเป็นภาระกูอีก และถามว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรอีกไหม มันไม่ได้จบแค่ค่าอาหารนะ ไก่ต้องมีวิตามินด้วย วิตามินบำรุงไก่และก็ยาฆ่าแมลงด้วยจ้า